สรุปผลไม้โพแทสเซียมต่ำนะครับ ไตเสื่อมทานได้นะครับ มีอะไรกันบ้างรวบรวมเอาไว้ให้แล้วนะครับ ทั้งราคาถูกนะครับ หาซื้อง่ายด้วยนะครับ แทบจะมีทุกตลาดแล้วก็มีตามรถเข็นผลไม้ด้วยนะครับ มีอะไรบ้างเริ่มครับ ตัวแรกนะครับก็คือตัวแอปเปิลนะครับ ถ้าให้ดีเนาะแนะนำว่าเป็นแอปเปิลเขียวนะครับ เพราะว่าตัวแอปเปิลเขียวนี่มีค่าโพแทสเซียมต่ำกว่าตัวแอปเปิลแดงนะครับสองนะครับตัวองุ่นเหมือนกันนะครับ ก็แนะนำเป็นองุ่นเขียวนะครับ เพราะว่ามีทั้งค่าโพแทสเซียมแล้วก็มีน้ำตาลน้อยกว่าตัวองุ่นแดงด้วยนะครับสามนะครับก็คือตัวลูกแพรนะครับสี่นะครับก็คือตัวสาลี่นะครับห้านะครับก็คือตัวมะม่วงดิบนะครับ แต่มะม่วงดิบแนะนำนิดนึงนะครับว่าตัวมะม่วงดิบเนี่ยมันเป็นแป้งด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นในกรณีของใครที่คุมในเรื่องของน้ำตาลเนี่ยก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับหกนะครับก็คือตัวแตงโมนะครับ แต่แตงโมเนี่ยใครที่มีในเรื่องของอาการบวมก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับ เพราะว่าแตงโมเนี่ยเป็นผลไม้น้ำเยอะนะครับ ต้องระมัดระวังด้วยเนาะในเรื่องของการคุมน้ำนะครับเจ็ดนะครับก็คือตัวพุทรานมสดนะครับที่หรือบางคนเรียกว่าเป็นพุทราแอปเปิลนะครับที่เป็นก้อนเขียวๆกลมๆใหญ่ๆนะครับแปดนะครับก็คือตัวชมพู่นะครับชมพู่ทานได้นะครับเก้านะครับก็คือตัวส้มโอนะครับนอกจากนี้นะครับก็ยังมีผลไม้นะครับบางชนิดที่เรียกได้ว่าบางแหล่งนะครับบางสายพันธุ์เนี่ยก็บอกว่าอยู่ในระดับต่ำนะครับบางสายพันธุ์ก็บอกว่าอยู่ในระดับปานกลางนะครับก็แนะนำนะครับว่าทานได้นะครับแต่ก็นานๆทานทีก็คือตัวสับปะรดนะครับแล้วก็ตัวฝรั่งนะครับแล้วก็ตัวลองกองนะครับเพราะฉะนั้นนะครับผลไม้ทั้งหมดนี้นะครับใครนะครับที่กำลังคุมในเรื่องของค่าโพแทสเซียมอยู่นะครับก็สามารถที่จะทานได้นะครับแล้วก็ใครนะครับที่อยู่ระยะ สาม บี ระยะ สี่ ระยะ ห้า นะครับที่กำลังคุมในเรื่องของค่าของเสียเนี่ยอันดับแรกเราต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าการคุมค่าของเสียคือการคุมคนที่จะเข้ามาทำลายไตหรือคนที่จะทำให้ไตเนี่ยเสื่อมไวขึ้นแต่ในทางกลับกันนะครับใครจะเป็นคนซ่อมไตครับแนะนำอย่างนี้นะครับปัจจุบันเนี่ยก็มีงานวิจัยนะครับว่ามีสารอาหารเนี่ยที่ช่วยในเรื่องของการเพิ่มการทำงานของไตนะครับลดในเรื่องของค่าของเสียแล้วก็ช่วยในเรื่องของการชะลอความเสื่อมด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัว Fucoidan นะครับเป็น Mozuku Fucoidan นะครับแล้วก็ตัว Astaxanthin แล้วก็วิตามิน ดี สาม นะครับซึ่งทั้งสามตัวนี้นะครับก็มีอยู่ในตัว Mozuku นะครับซึ่งตัว Mozuku เนี่ย Made in Japan นะครับผลิตมาจากประเทศญี่ปุ่นนะครับซึ่งออกแบบมาให้เหมาะนะครับในกรณีของผู้ป่วยไตถ้าใครสนใจนะครับก็สามารถกดที่ตะกร้าหรือว่าพิมพ์คำว่าสนใจมาหรือว่าดูข้อมูลนะครับที่ตะกร้าหน้าโปรไฟล์นะครับแล้วก็สอบถามเข้ามาได้ที่แอตตี้ธนเวชได้เลยนะครับ